มาฮะบิ๊ก เรื่องเล่าเรื่องแรกกับมึงเลย ชื่อเรื่องว่า
กูขอตั้งชื่อว่า ก็อกก็อกก็อก
เชดโด
เรื่องเนี้ยกูอยากจะเท้าความก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องที่แบบกูคิดว่า ตลอดการที่แบบกูเห็นผีแบบจริงๆจังๆมาแบบสองสามครั้งกูว่าครั้งเนี้ยเฮียแม่งพีคสุดในชีวิตกู
อืม อืม
เออ คือ คืองี้ ย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อประมาณ ปีสามปีที่แล้ว ปีหกศูนย์ปีหกศูนย์สมัยนั้นน่ะกูเป็นเซลล์ เป็นเซลล์ขายรถสิบล้ออยู่มึงนึกออกไหม
อืม
ทีเนี้ยกูก็อยู่ดูแลเขตทางฝั่งภาคเหนือเพราะฉะนั้นการการเป็นเซลล์ต่างจังหวัดถ้าแบบ อ่าใครๆแบบรู้ว่าการทำงานของเซลล์ก็คือมันจะมีออกทริปถูกปะ
อ่าต้องเดินทาง
ไปทีก็คือเอ่อออกทริปไปเดือนนึงก็ไปอยู่แบบโซนเหนือเราก็จะจะพักตามโรงแรมอะ
อืม
ทั่วๆไป
อืม
ก็แต่ละจังหวัดก็จะพักไล่ขึ้นไปเลย มันจุดพีคอะของของเรื่องเนี้ย มัน ไปอยู่ที่เชียงราย
อืม
ซึ่ง ในเชียงรายวันวันนั้นกูมีดีลนัดกับลูกค้าเนี่ยแหละ อ่าในวันต่อมา แล้วกูไปถึงก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งทีเนี้ย กูจะต้องหาที่พักให้ได้
อืม
ปกติเนี่ยกูจะพักอยู่โรงแรมที่หนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อละกันเป็นเป็นที่ประจำที่แบบโรงแรมโรงแรมกูดีลไว้อยู่แล้ว
อืม
หรือไม่กูก็จะแบบไปไป firm หรือไปไป booking มันอะล่วงหน้าสักสองสามวัน
คือเป็นที่พักที่ต้องไปพักประจำใช่ไหมของเวลาไปจังหวัดเชียงรายถูกไหม
แต่รอบเนี้ย ใช่ใช่ก็คือแบบกูจะมั่นใจว่าที่เนี้ย
อ่า
กูจะปลอดภัยทั้งคน ทั้งผีนึกออกไหม
อืมอืม
มันอุ่นใจเราจะไม่เคยเจอแล้วก็มันมัน safe ด้วย
อืม
ทีเนี้ยมันเป็นด้วยความแบบประมาทหรือว่ากูแบบขี้เกียจอะไรก็ไม่รู้เว้ยในรอบนั้นกูไม่ booking มันก่อนกูคิดว่ายังไงมันก็ไม่เต็ม เออ
อืม
ทีเนี้ย มันวันนั้นน่ะกูจำไม่ได้ว่ามันไปลงล็อกกับวันอะไรแต่กูจำได้ว่ามันอ่ะเป็นวันหยุดยาวทีเนี้ยคนมันก็มาท่องเที่ยวกันใช่ป่ะก็มีแบบขึ้นเชียงรายมาเที่ยวอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ที่น่ะมันเต็มเพราะว่ามันมันเป็นที่ที่แบบ
อืม เต็ม
โรงแรมเนี้ยมันมันดังไหมกูว่ามันก็ดังในในสำหรับแบบคนไปเที่ยวแล้วก็เซลล์อย่างพวกกูก็นิยมพักกัน
ก็คือดูดีราคาถูกว่างั้น
อืม ก็ราคาก็ไม่ได้ถูกแต่ว่ามันมันก็แบบไม่ได้เวอร์อะนึกออกไหมแล้วแบบมันดีมันใหม่
อืมอืม
เป็นเป็นโรงแรมสีฟ้า เออทีนี้กูก็ไม่ได้พักมันแต่ว่ากูไปถึงที่นั่นอะประมาณแบบทุ่มครึ่งสองทุ่มแหละ ซึ่งกูอะอยากพักแล้วอะคือแบบกูขับรถอะยิงขึ้นมาจากกูรู้สึกถ้าจะไม่ผิดน่าจะนครสวรรค์ขึ้นมา คือแบบยิงอัดยาวมาเลย
อืม
ทีเนี้ย กูต้องตะเวนหาให้ได้ว่าแบบมันมีโรงแรมไหนให้กูว่างบ้างแบบว่างเข้าไป เช่านอนสักคืนหนึ่งแล้วกูค่อยเปลี่ยนกลับอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้ก็ตะเวนในตัวเมืองเชียงรายอะตะเวนทั่วเลย ก็ไม่มีแบบแม่งเต็มหมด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 ทีเนี้ย ก็ขับไปจะ เลยตามจริงมันมันก็เลยไอไอโรงแรมที่ปกติที่กูจะพักอะไปมันก็อยู่เยื้องๆ กูเห็นสภาพภายนอกอะมันก็โอเคมันก็ดูแบบใหญ่ดูใหม่ดูอะไรอยู่ข้างนอกแล้วกูก็เห็นแบบมันมันมีแบบต่อเติมอยู่ด้านข้างด้วยมันก็เลยดูใหม่
อืม
กูเลยแบบไม่ใช่แม่งจะว่างปะวะเออลองเลี้ยวเข้าไปดูหน่อย
อืม
เพราะว่าที่อื่นมันไม่ไม่มีแล้วกูก็ไม่อยากไปพักกูกูชานเมืองอะถ้ากูกูชานเมืองกูว่าอย่างน้อยๆกูโดนแน่ๆ
<laughs> เออ
เออ เออกูก็เลยแบบเออเฉียงเข้าไปก็คือมันอยู่เยื้องๆกันเลยเว้ย แต่ชื่อประเด็นคือชื่อแม่งคล้ายกัน แต่ไอโรงแรมดังนั้นอะคือมันไม่มันไม่มีอะไรที่เจอกูไปเจอไอโรงแรมนี้
อืม
กูก็เลยแบบ ตัดสินใจเข้าไปถามเขาก็บอกว่า มีว่างครับมีว่างอยู่ชั้นสองห้องหนึ่ง
อืม
เออกูก็แบบห้องหนึ่งโอเค กูก็เอาเพราะว่า มันมันไม่มีทางเลือกแล้วแล้วมันอยู่ในเมืองกูคิดว่ามันโอเคแบบตกดึกก็จะเดินเดินออกมาแดกเบียร์ได้อะไรได้ง่ายๆ กูก็ เข้าไปพักกูก็แบบพอขึ้นชั้นสองเนี่ยกูว่ามันก็ตังหงิดตังหงิดอ่ะคือกูรู้สึกว่าแม่งเงียบมาก
อืม
คือถ้าแบบมันเป็นโรงแรมที่อื่นเนี่ย มันจะต้องแบบมีความวุ่นวายหน่อยๆอ่ะคนเข้าคนออกนึกออกปะเพราะมันหยุดยาวถ้าโรงแรมมึงเต็มอ่ะ
อืมอืมใช่ เออ
แต่ทีเนี้ยแม่งเงียบเงียบผิดวิสัยกูเลยแบบ อ่ะช่างแม่งกูไม่รู้กูเหนื่อยแล้วก็แบบสองทุ่มกว่าสามทุ่มเงี้ย กูเข้าไป ก็เข้าไปในห้อง
อืม
ประเด็นแรกเลยที่กูเจอคือมันเป็นเตียงคู่
อืม
ซึ่งไอไอ ไอพนักงานอะไอ information ข้างหน้ามันไม่ได้บอกกูไว้ว่าเป็นเตียงคู่
เออ
เออแล้วกูก็แบบไอ้เหี้ยมาคนเดียวนอนเตียงคู่มันมันไม่คืออะแล้วแบบ มันก็แบบมีความแบบเก่าๆนิดนึงในห้องกูนะ
อืม
แต่กูไม่คิดมากกูว่ากูก็เลยเอากระเป๋าเดินทางกูวางไว้เตียงหนึ่งทับแม่งเลย เออเราเสร็จแล้วกูก็อาบน้องอาบน้ำอะไรของกูแล้วกูก็คอหาแฟนกูคอคุยกับแฟนกูประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งกูเลิกคอ
อืม อืม
เออแล้วคอเสร็จกูก็จะนอนเพราะว่าพรุ่งนี้กูแบบมีนัดประมาณแบบเจ็ดแปดโมงอะต้องรีบออก ทีนี้ก็
อืม
พักปิดไฟนอน ก็หลับ ยังไม่เชิงหลับหรอกก็เป็นแบบช่วงประมาณแบบเราหลับตากำลังที่แบบว่าให้เคลิ้มเคลิมจะหลับอะ จังหวะเคลิ้มเคลิมอะ
อืม
กูอะได้ยินเสียง แบบคนเดินผ่านหน้าห้อง แต่ว่าเหมือนแบบเหมือนใส่ใส่ slipper ใส่รองเท้าแบบรองเท้าในบ้านอะนึกออกปะ
เออออกแนวแบบเสียงมันลากๆเท้าป่ะ
เดินซึดซึดซึดเออกู เออลากลากเท้าหน่อยซึดซึดซึดกูไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะแบบกูคิดว่ายังไงในชั้นกูมันต้องมีคนพัก
อืม
นึกออกปะแบบมึงจะเดินไปเดินมาก็เรื่องของแม่ง
เออ
ทีนี้ มันแปลกตรงที่ว่า มันเหมือนว่ามาซึดอยู่หน้าหน้าประตูห้องกูอะ เนอะวะแบบจุดสิ้นสุดอะมันอยู่ประมาณแบบเหมือนอยู่ห้องกูหรือไม่ก็ห้องตรงข้ามกูอะแล้วก็มีเสียงเคาะประตู
อืมอืม คือเสียงมาหยุดหน้าห้องพอดีเลย
เออมันเป็นเสียงเคาะประตูแบบดัง ได้ยินไหมคือแบบเคาะเคาะเคาะเบาๆเบาๆเออสามทีอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
เบาๆปุ๊บทีนี้กูก็แบบ รู้สึกว่า
อืม
ใครแม่งเคาะวะอะไรเงี้ย
เออ
กูก็เลยแบบเออลุกลุกไปดูตาแมว กูก็ไม่เห็นไม่เห็นอะไรกูรู้สึกแบบเออ
อืม
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็แบบกูแว่วไปเอง
อืม
กูก็เลยกลับมานอน กลับมานอนเนี่ยได้สักประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีกูว่าแบบ ได้อยู่อ่ะสิบยี่สิบนาทีคราวนี้มันก็มาเหมือนเดิมก๊อกก๊อกก๊อกเหมือนเดิมแต่คราวนี้แม่งเคาะเคาะดังอะเคาะแบบชัด คือรอบแรกอ่ะมันยังมี
อืม
feel ประมาณแบบว่า กูหูแววแบบมันเหมือนเคาะเบามากอ่ะ
เออเออ
เออ
อืม
รอบสองคือแบบก๊อกก๊อกก๊อกแบบดังเลยแบบแบบปึ้งปึ้งปึ้งอย่างนี้เลย
อืมอืมคราวเนี้ยไม่ผิดแล้วมีคนเคาะแน่
ทีเนี้ย กูก็รู้สึกแบบ เออกูกูกูว่ามันต้องมีคนเคาะมันต้องมีคนเคาะแน่ๆแล้วกูอยู่คนเดียวไง
ๆอืม
แล้วประเด็นอะคือ ถ้าเป็นเซลล์วิ่งต่างจังหวัดแบบพวกกูอะคือเวลาคนเคาะแบบเนี้ยกูจะไม่เปิดไปถามเลยคือมันเสี่ยงเรื่องโจรเรื่องเหี้ยมันเกิดขึ้นได้เราก็มีทรัพย์สินใช่ปะ
อ่า อ่า อืม
กูก็จะส่องตามแมวก่อนกูส่อง ก็ไม่มีใคร ทีนี้ กูก็เริ่มแปลกๆแหละไอ้เหี้ยเคาะอย่างดังไม่มีคนแต่ว่า
อืม
มันก็เป็นช่วงที่แบบว่ามันอาจจะเคาะผิดก็ได้คือช่วงก่อนที่กูจะลุกออกจากเตียงไปส่องอ่ะ มันก็ ไป เกือบเกือบนาทีอ่ะอ่ะแบบหลายวิอยู่อ่ะคือแบบกว่าจะลุกกว่าจะแบบไปมองอะไรอย่างเงี้ย
เออเออมีพักหนึ่ง อืม
แต่ถ้าแบบมันเป็นถ้าจะเรียกเราจากในห้องเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงวะ มันจะต้องแบบมันจะต้องยืนรออ่ะมันจะต้องไม่หายไปแบบนี้
เอออ่า
นึกออกไหมกูก็เลยสันนิษฐานว่าอีแค่แม่งเคาะผิดห้อง
อ่า
อ่าเป็นห้องอื่นก็ได้อ่าแต่กูก็
อืม
กูก็ กลับหลังมาหันหน้าเข้าเตียง พวกเคาะสวน มึงมึงนึกภาพบอกว่ากูส่องตาแมวอยู่เงี้ย
เออเออพอหันหลังออกจากประตูปุ๊บแม่งเคาะเลย
เออ กูหันหลังเดินมาประมาณเก้าสองเก้าแม่งเคาะสวนคราวนี้เคาะแบบน่าเกลียดคือประตูแม่งสั่น
อื ม เช
เคาะประตูสั่นอ่ะก็คือมันเคาะดังอ่ะปึ้ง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 สามทีมันดังก๊อกก๊อกก๊อกเงี้ย
ี่ย เออ เออ
กูก็ส่องสวนเลย กูก็ส่องสวน ส่องปุ๊บ ความเป็นจริงอ่ะ
อ่าอ่า
มันจะต้องไม่หายไปมึงนึกออกปะมันจะต้องทัน
มันต้องเห็นทันทีเลยเพราะว่ามันเพิ่งเคาะเลยเมื่อกี้
ใช่เพราะว่าตาแมวอ่ะถ้าตาแมวในหลักความเป็นจริงอ่ะมุมมันจะเป็นมุมกว้างนึกออกปะ
อืม อืมอืม
ส่องไปมันมันจะแบบไม่ได้ตรงเดี๋ยวคือมันจะเหล่ซ้ายขวา
อืมอืม
ล่างบนได้กูว่าเหล่ซ้ายเหล่ขวาไม่เจอไม่มี กูว่าลองเหล่ล่างดูเผื่อแบบไอ้เหี้ยแม่งกลัวส้นตีนแบบขอเขาแล้วแม่งแอบข้างล่างไง
เออ เออเออ เออ
กูว่าอ้าวก็ไม่มีอีก แต่ข้างบนน่ะกูก็ไม่กล้าเพราะตอนนั้นกูสองจิตสองใจแล้วแต่กูส่องแบบกูกูเหล่ไปข้างบนเจอไอ้เหี้ยแม่งแปะอยู่ข้างบนไงก็คือเหี้ยเลย
เออ
กูไม่กล้า
เออเออ
เออมึงมึงนึกออกไหม
เออนึกออกยั้งยั้งใจไว้ก่อน
ทีนี้ เออทีนี้กูแบบใช่แม่งเหี้ยแล้ว
อืม
กูกูเลยรู้สึกว่าแบบไม่ดีกูว่าเปิดไฟห้องอะ กูว่าถอยหลัง
อืม
ถอยหลังมา แต่กู กูพยายามจะกลับไปที่เตียงกูค่อยๆเดิน สักพัก กูได้ยินเสียงแบบ ผู้หญิงอะร้องตะโกนว่า ช่วยหน่อยประมาณนี้แบบ
เชี่ย
แต่มึงมึงลองมึงลองนึกนึก feel แบบประมาณว่ามึงอยู่ในห้องอะ
เออ
แล้วมันเป็นเสียงคนนอกห้องตะโกนอะมึงนึกออกไหม
เออเออ
เออช่วยหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เคาะประตูกูอีกปึ้ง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 อย่างงี้
เชี่ย
กูก็ เออกูก็แบบ กูนึกในใจอ่ะคือประสบการณ์กูเคยเจอมาแล้วสองรอบผีอ่ะแต่เป็นแนวอื่น
อืมอืม
กูก็ยังสู้อยู่ใจกูมันต้องมันต้องดูอ่ะมันต้องรู้ เหมือน feel แบบ feel ประมาณแบบมึงดูหนังผีไอ้เหี้ยตัวเอกแม่งเดินตามเสียงอ่ะแล้วในใจมึงมึงจะเดินตามทำเหี้ยอะไรเงี้ย
เออ เออหันมาดูให้รู้แล้วรู้รอด
เออแต่แต่ความเป็นจริงอ่ะ
กูต้องเห็น
เออความเป็นจริงคือกูก็อยากรู้ไงคือเหี้ยอะไร
เออ เออ
คือแบบในใจกูอ่ะ ก็ลุ้นแหละคนหรือผี
อืม
กูส่อง คราวนี้ส่องไฟเจอเว้ยเจอเป็นผู้หญิง ตัวแบบตัวเล็กๆตัวเล็กๆแบบ คือใส่ชุดเนี่ยก็ปกติก็เป็นแบบคอวีสีน้ำตาลกางเกงขากางเกงยีนขาสั้นอะแบบที่ผู้หญิงเขาใส่กันยุคเนี้ย
อืม อืม
แล้วก็รองรองเท้าแบบเหมือนรองเท้า flip flop อะสุส้นสูงๆหน่อยหนาๆ
เป็นอันนี้คือเป็นชัดเลยใช่ป่ะเป็นชัดเลยเห็นชัดเลย
รองเท้า flip flop แหละ เออแล้วก็เออแล้วก็กูอะเห็นหน้านะเว้ยกูอะจำได้ว่ากูเห็นหน้า ผิวเนี่ยขาวๆกูจำได้เลยเห็นหน้าด้วยหน้าเขาก็ปกติเหมือนคนแบบ
อืม
จะขอขอความช่วยเหลือแล้ว
อืม
กูรู้สึกว่าตรงหัวเหมือนหัวแตกกูคิดว่าไอ้เหี้ยผัวมันต่อยหรือผัวมันซ้อมเปล่าใช่ไหม
เออเออ เออเออ
อะไรเงี้ย แล้วก็ได้ยินเขายังพูดอยู่ว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยค่ะประมาณนี้
อืม
มึงมึงนึกภาพตามกูนะสิ่งที่กูเห็นเนี่ย คือเห็นผ่านตาแมวมึงนึกออกไหม
อืม
เห็นผ่านตาแมวเนี่ยหน้ากูจ่อตาแมวอยู่มือขวากูกำ
ลูกบิด
ลูกบิดอะ
อืม
นึกออกปะ
นึกออก
คือกูรู้แล้วเนี่ยกูเห็นเป็นตัวเป็นตนเงี้ย
เออ
ยังไงมันก็คน
ใช่
กูต้องกูก็กะจะเปิดประตูแบบมีอะไรช่วยไหมครับ
อืม
เป็นอะไรเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
จะแบบเออ save เขาไว้เผื่อเขาโดนทำร้ายใช่ไหม
อืม
กูว่าบิดลูกบิดเปิดประตู ไอสัตว์ความเป็นจริงที่กูเจอคือไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นไอสัตว์ระยะแค่เปิดประตูอะ
เชี่ย เออมันจะหนีไปไหนทัน
ไอเหี้ย กูให้ศูนย์จุดศูนย์สามวิเลยเฮียคือเป็นไปไม่ได้คนเราไม่ไม่หายอย่างนั้น
อืม
มึงนึกออกไหม
เออ
แล้วประเด็นอะที่กูคิดต่อมาคือกูเปิดประตูให้เขาอะเขามาอยู่ในห้องกูแล้วหรือเขายังอยู่ข้างนอกนี่คือโจทย์
เชี่ย
เออ
เออ แบบหนังผีไทยเลย คือถ้าหันมาเจอคือแบบ จ๊ะเอ๋อะ
เออถ้าถ้าหันมาเจอนี่คือเหี้ยแต่ว่าไม่ไม่เป็นงั้นก็คือพอปิดประตูกูอะก็เสียวกูไม่กล้าหันหลังเหมือนกันแต่ว่ามันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือกูเห็นแค่เขาจังหวะนั้นแล้วเปิดประตูสวนไปกูไม่เจอแค่นั้นเว้ย
อืม เออ
เออคือแบบอันเนี้ยคือพีคสุดพีคตรงที่ว่าแบบเขาแบบไม่ได้ยืนเงียบ
อืม
ไม่ไม่ได้ยืนไม่ได้ยืนเบอเบอแบบ
คือเห็นเป็นชัดๆเลยอะ
แบบเหมือนครั้งแรกตอนกูย้ายเข้ามหาลัยตอนกูแบบกูเข้าปีหนึ่งอะที่แบบกูเล่าให้ฟังว่ากูเจอยืนปลายเตียงมันมันจะยืนเบอเบอกัน
อืม อืม
ไม่ทำอะไรแต่อันเนี้ยคือทั้งเคาะประตูเรียกให้เราช่วยพยายามสื่อสารกับเราไงเราก็แบบไอ้เหี้ยแม่งเรื่องจริงเหรอวะคือแบบมึงจะชัดรูปร่างเห็นเนี่ยเห็นชัดเห็นเรื่องเห็นเห็นหน้าแต่ตอนนี้กูอธิบายไม่ได้ไม่รู้เป็นที่อะไรแต่กูจำได้ว่ากูเห็นหน้าเขา
อืม และที่สำคัญคือ ที่สำคัญคือประตูมันสั่นด้วยสิ ตอนเคาะอะ
ถูกมันมีแรงกระทำเลยแล้วตอนแบบก๊อกก๊อกก๊อกประตูสั่นเลยว่าแบบเคาะแรงอ่ะเคาะเหมือนแบบมึงนึกอารมณ์แบบพ่อพ่อไปปลุกลูกชายที่แบบลูกชายดื้อๆอ่ะมึงนึก feel นั้นอ่ะโทรแบบตุ้งตุ้งตุ้งอ่ะเออ
เออ <chuckles> เออเออๆเออ อืม ฮัลโหลเออ
เนี่ยกูเลยเป็นที่มาของกอกกอกกอกจำยันตายไอ้เหี้ย
อา แล้วหลังจากนั้นน่ะ หลังจากนั้นคือมึงได้ไปถามใครไหมว่า แม่งแบบมีเหตุการณ์อย่างงี้เกิดกับคนอื่นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
กูอ่ะไม่ได้ถามแต่สิ่งที่กูพีคสุดคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
คือกูว่าอันเนี้ยกูว่ากูหลอนกว่ากว่าที่กูเจอปีกนะประเด็นคือกูไปถาม reception ที่เป็นช่วงเช้าอ่ะคือแบบช่วงประมาณหกเจ็ดโมงคือคืนนั้นอ่ะกูนอนไม่ได้เลยกูรู้สึกว่ากูเผลอหลับไปประมาณตอนตีสี่แบบนอนคุมโปงอ่ะ
เออ
ประมาณตอนตีสี่คือแบบกูกลัวตลอดเวลาเลยแต่กูต้องอยู่ในห้องนั้นอ่ะกูไม่รู้ว่าเขานี่หรือเปล่าแล้วมันก็มีบางช่วงที่แบบว่าเหมือนผ้าม่านในห้องกูมันขยับแป๊บแป๊บอย่างเงี้ยแต่กูไม่รู้ว่าลมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแล้วก็มีเสียงเหมือนแบบในห้องน้ำอ่ะนิดนึงแต่กูไม่เหมารวมกูคิดว่ากู
เออ อืม เออ อืม
panic กูไม่เหมารวมเพราะกูกลัวกูแข็งเออกูว่าตอนนั้นกูอาจจะหลอนไปเองแต่ที่กูเห็นข้างหน้าคือแม่งพอแล้ว
อืมคือมันหลอนไปแล้วไง เออ อืม
ถ้ามึงยังมาต่อกูในห้องนี่คือกูจะแช่งแล้วอีกแย่
<chuckles>
เนี่ยหรอไหม
เออ ถือของ
กูเลยแบบเออกูเลยพอถึงประมาณแบบเจ็ดโมงแปดโมงอ่ะกูก็งงเงียงงเงียกูว่าเอ้ยจะต้องออกแล้วมีนัดลูกค้าไว้
อืม
กูลงไป reception ข้างล่างกูก็ทำเป็นคุยคุยคุยแล้วถามว่าคือหลับสบายไหมครับนู่นนี่นั่นแบบบอกก็เลยบอกเขาแบบพูดจริงพี่แบบแม่ง
เออ
เฮียโดนว่ะอะไรอย่างนี้
เออ
เออมันก็น่าเสียทีนี้
อืม
มันก็มีพวกลูกทัวร์ตอนนั้นมีทัวร์จีนลงลูกทัวร์จีนก็เดินช่องเช้งช่องเช้งช่องเช้งลงมา
อืม ๆ
กูก็ถามกูก็มองดูเหี้ยพวกกุญแจมันก็จะมีป้ายใช่ไหมมันจะเป็นแบบชั้นสี่ห้องหนึ่งศูนย์สามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม
ก็มีแต่ชั้นสี่ชั้นสี่ชั้นสี่ก็แบบเอ้าทำไมคือไอ้พวกเนี้ยตามหลักความเป็นจริงอะห้องที่มันจะว่างอะมันไม่ควรอยู่ชั้นสองเพราะว่าโรงแรมมันไม่มีลิฟต์มันมีแค่สี่ชั้นมึงนึกออกไหม
อืม มันก็ควรจะให้ชั้นแรกๆก่อน
มึงทำไมมึงต้องเดินกันขึ้นไปชั้นสี่
อ่า
เออแล้วทีนี้กูกูก็ถามมันแบบตรงๆแบบว่าชั้นสองเนี่ยคนพักเยอะเปล่ามันบอกว่ามีห้องพี่อะห้องเดียว
เชี่ย
เย็ดเข้
โคตรพีค
แบบเย็ดเข้เลยแล้วไอ้เหี้ยเมื่อคืนบอกห้องเต็มนี่คือเหี้ยอะไรวะ
เออ เออ และที่สำคัญคือ
คือแบบเหลือห้องเดียวคือ
แม่งมีเสียงคนเดินด้วยไง คือเสียงคนเดิน ตอนแรกอีก ช่วงแรกอีก
ใช่
อืม
ใช่แล้วมึงกูจะบอกให้นะ peak สุดอะ reception คนเมื่อคืนที่เป็นผู้หญิงอะกูถามไอคนที่เป็น reception ตอนเช้าซึ่งแม่งเป็นแบบเหมือนตุ๊ดอะมันบอกว่าเมื่อคืนคนเข้าเวรเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง
อ้าว
กูกูนี่แบบเบลอร์เลยไอ้เหี้ยคือแบบเขาบอกว่าที่นี่ไม่มี
เออ
reception ที่เป็นผู้หญิงมีแต่ผู้ชาย
อ้าว อ้าว
แล้วแต่คนที่คนที่รับกูเข้า booking อ่ะเป็นผู้หญิง
เชี่ย ขนลุก
เนี่ยประเด็น
เฮ้ย กูโอ้ย
เออ
กูขนลุกจริงนะเนี่ย
แม่ง peak ใน peak ใน peak แบบ peak มากคือแบบกูช็อกเลยแบบไอ้เหี้ยกูไม่มาอีกแล้วไอ้สัส
เออ ไอ้เหี้ย แล้วเรื่องสำคัญคือมัน เอาแล้ว reception กับผู้หญิงที่มาเคาะประตูอะ คือแม่งคนเดียวกันหรือเปล่า เป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
กูไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวกันแต่มึงเป็นใคร
เชี่
น่ะประเด็นคือมึงเป็นใคร
ย เออ
เออมึงต้องการอะไรมึงมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมเนี่ยคือประเด็น
อืม อืม
กูก็เลยแบบโอ้โหไอ้เหี้ยพอเลยมึงรู้เปล่ากูเจอเหตุการณ์นั้นมาอยู่บริษัทเดิมไม่นานอะลาออกไอ้เหี้ย
<chuckles> เออ
ไม่ไหวเพราะว่าไม่ไหวไอ้เหี้ยโดนเยอะเออโดนจนยุ่ยไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้วนอนแบบนี้ เออ เออ
แม่ง peak อะเออแม่ง peak ใน
เออ
peak จริงคือ peak ตอนเปิดประตูเนี่ย peak แล้วคือแบบเจอเต็มๆเนี่ย peak แล้ว
อืม
แต่ประเด็นคือตอนรีเซตอน reception เนี่ยคือแบบกูประสาทเสียเลยอะกูกูบอกเลยตอนกูขับรถออกกูประสาทเสียมากอะ
เออ แล้วคือหลังจากนั้นก็คือไม่ ไม่ได้ตามสืบ ไม่ได้ตามอะไรเลยใช่ไหม ก็คือพอแล้ว กูไม่เอาแล้ว
คือเออแบบกูพอแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มีคือรอบนั้นอะรอบนั้นที่กูเนี่ยมันเป็นปีปีหกศูนย์ปีหกศูนย์แล้วปีหกหนึ่งอะกูก็มีไปอีกก็คือออกทริปประจำปีกันแหละ
อืม
พอไปไปอีกก็คราวนี้กูก็พักโรงแรมที่กูพักประจำ
อืม
ที่กูพักประจำอยู่แล้ว
อืมๆ
คราวเนี้ยเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ตุ๊ดที่มันอยู่โรงแรมนั้นอะเกิดย้ายมาทำ reception ที่โรงแรมนี้
<chuckles> เออ อืม
เออแล้วกูก็ถามมันมันบอกว่าตามจริงอ่ะคือมันเคยมีเขาเรียกว่าอะไรวะพูดง่ายๆเขาคือหมอนวด
อืม
หมอนวดที่แบบเขาจ้างมานวดที่ห้องอ่ะแต่มันไม่ใช่แค่นวดอย่างเดียวคือ
อ๋อ
ก็ขายบริการอ่ะ
อืมอืม
เออ แล้วเหมือนเขาโดนคนจีนอ่ะ คนจีนหรือแบบคนจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ไม่กล้าพูดว่าคนจีนหรือเปล่าหรือเอาง่ายๆคือชาวต่างชาติ
อืม
แต่ที่มันบอกกูตอนนั้นกูกูรู้สึกว่าน่าคนจีนน่าจะประมาณนั้น คือไม่พอใจบริการแล้วแบบทะเลาะกันหรือว่าไม่ยอมจ่ายแล้วทะเลาะกันเนี่ยแม่งบีบคอตายคาห้องอยู่ชั้นสอง
อืม อืม โอ้โห
แต่ไม่ใช่ห้องกู
เออ
มันเป็นห้องตรงข้ามกู
อ้าว ชัดเลย
เออ แต่แต่อันเนี้ยคือกูอะไม่กล้า confirm ว่าเป็นห้องตรงข้ามกูจริงๆหรือเปล่าเพราะตอนที่กูคุยกับมันนะมันผ่านมาแล้วหนึ่งปี กูก็จำเลขห้องของกูอะคล้ายคลับคล้ายคลับคา
อืมแต่มัน
แล้วกูก็ไม่ชัวร์ว่ามันตอบตรงเปล่าแต่ มันมีหนึ่งในห้องนั้นอะในชั้นที่กูพัก มี
อืม
พูดง่ายๆว่าหญิง หญิงขายบริการอะ ถูกฆ่าคาห้องแน่นอนหนึ่งคน
อืมอืมเฮ้ยแต่มันมีความเป็นไปได้นะเว้ยเพราะว่า
เออ
ไอ้ฉากเหตุการณ์ตอนแรกของมึงอ่ะมันเดินมาแล้วหยุดหน้าห้องมึงไง มันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันคือเกิดเหตุจากห้องตรงข้ามนะเว้ยมีความมันมันดูเชื่อมกันนะมันดูมีความเป็นไปได้มากเลยนะ
กูก็ไม่รู้คือคือแบบคือทิ้งเรื่องนี้กูทิ้งไปนานมากแล้วมันมีครั้งที่แบบเออเราเราเจอกันแล้วเรากินเหล้ากันอะแล้วมึงก็ชอบถามว่าไอ้เหี้ยมึงเจอผีบ้างป่าววะช่วงเนี้ย
เออ อ่ากูกู
กูก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้มึงฟัง
แล้วกูเสือกกูกูกลัวนะแต่กูเสือกอยากรู้ด้วยเรื่องเรื่องอ่ะ
เออ เออ มึงอะเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นอนต่างจังหวัดกับกูเนี่ยแล้วพอตกดึกเอาแล้วแล้วเรื่องผีฟังหน่อยเหี้ยเลย
อ่ะมึงเจอไงแต่กูไม่เจอไง
แล้วก็มาเป็นอีก
กูก็เออโอเค
ดีแล้วไอ้เหี้ย
ก็ดีแล้วดีแล้วก็เนี่ยมึงจะได้มาเล่าให้กูฟังแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวกูต้องโทรไปหามึงอีกกูจะเอาเรื่องจากมึงอีกกูจะเอาทุกเรื่องที่มึงมีอ่ะ
เออดี
<laughs>
ตอนนี้ที่เหี้ยมีอยู่สามเรื่องแบบที่เหี้ยเลยนะ
เออ มึงจะเล่าเลยไหมล่ะ
ได้รอบหน้าโทรมา
เดี๋ยวมึงจะเล่าเลย
เจ้าเจ้าเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ความจริงกูเริ่มกลัวแล้วนะกูฟังหลายเรื่องไม่ดีเดี๋ยวหลอนเดี๋ยวไม่กล้าอาบน้ำ
อืม เนี่ยตอนนี้เมียกู panic ไปแล้วตอนนี้
<laughs>
เมียกูหลอนไปแล้ว
เออ เอองั้นไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันรอบหน้าแล้วกัน
อ่า
ก็จบกันไปกับอีกหนึ่งเรื่องเล่าหลอนๆนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะฮะกับช่อง Live Ghost ไลฟ์สดสัมภาษณ์ผีนะฮะ